เฮ้ยเจออยู่เจออยู่ มีตัวอะไรปะเนี่ย ว้าย เดี๋ยว อุ้ย เห็นเด้อเมื่อกี้น่ะ เห็นไหมแวบแวบแวบทุกคนเมื่อกี้แวบอ้า อ้า อ้า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราก็จะมาเล่นแมปเกี่ยวกับผีนั่นเองนะคะชื่อว่าแมปบ้านตุ๊กตานะคะมันน่าจะเป็นผีเกี่ยวกับผีตุ๊กตาอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะในแมปนี้นะคะมีคนกดถูกใจ972คนนะในขณะที่มีคนกดแย่นะคะเป็นพันเลยอะอะไรกันเนี่ยทำไมคะแนนกดไลค์มันน้อยกว่ากดแย่ละเนี่ยคำเตือนนะคะเขาบอกว่าในแมปนี้อาจจะมี jump scare นะมีเสียงดังมีไฟกระพริบนู่นนี่นั่นนะคะโอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันดีกว่าว่ามันจะน่ากลัวจริงหรือเปล่านะไปเล่นกันเลยกับบ้านตุ๊กตาเอาล่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในแมปแล้วนะคะด้านล่างนี้มันก็พิมพ์ประมาณว่าสวัสดีนะ ตอนนี้นะคุณเนี่ยต้องทำภารกิจนะโดยการหาชิ้นส่วนนะคะ10ชิ้นด้วยกันชิ้นส่วนที่ว่านั้นคือชิ้นส่วนที่เรียกว่ากล่องสี่เหลี่ยมนะคะเป็นกล่องของเล่นสี่เหลี่ยมนั่นเองมันมีไฟฉายด้วยนะคะนี่มีไฟฉายจะบอกว่ามุมมองในแมปนี้มันเป็นแบบนี้นะคะเป็นมุมมองที่1นะเราจะไม่สามารถเห็นตัวเราได้กับแบบนี้เฮ้ยเจอหนึ่งเจอหนึ่งนี่อยู่ในนี้ ต้องเอาไฟฉายออกก่อนถึงกดเอาได้นะเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีทีวีที่ไม่มีสัญญาณจะสังเกตว่ามันจะมีกล่องตุ๊กตานะคะกองอยู่เต็มบ้านเลยอย่าบอกว่านี่คือผีตุ๊กตา ชื่อว่าอลิซาเบธนะคะ ตอนนี้ขอเปิดไฟหน่อยนะคะอ้าวเจออีกแล้วหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเราต้องวางไฟฉายก่อนนะถึงจะหยิบกล่องนี้ได้นะคะอันนี้คือประตูหน้าบ้านนะซึ่งประตูหน้าบ้านเราไม่สามารถออกไปได้แล้วมันก็จะมีประตูตรงนี้นะคะทำการเปิดไป อุ๊ยพอเข้ามาก็เจอกล่องหนึ่งอยู่ใต้โต๊ะเลยนะคะอันนี้คือห้องครัวนะคะคือห้องครัวเจอ3กล่องแล้วตอนนี้เจอ3กล่องแล้วนะคะอันนี้คือตู้เย็นนะคะตู้เย็นที่ล้มอยู่มีไหมมีแอบอยู่ไหมไม่มีนะคะคิดว่าในห้องครัวไม่น่าจะมีแล้วนะเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่าห้องนี้นะคะห้องนี้โอ้โหเปิดมาก็เจอเลยนะคะนี่ก็ทำการเก็บไปแล้วเราก็เดินขึ้นไปชั้น2นะคะ อันนี้คือชั้น2เดินขึ้นมาก็เจออีกกล่องนึงตอนนี้เจอกี่กล่องแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ5กล่องได้นะอุ้ยแล้วก็มาเจออยู่ตรงนี้นะคะอันนี้คือเตียงเด็กเหรอ อุ้ยมีเตียงเด็กในบ้านด้วยก็อย่างว่านะคะว่า มันมีตุ๊กตาใช่ไหมก็ต้องมีเด็กอยู่ในบ้านไปห้องนี้กันอันนี้คือห้องอะไรห้องนอนหรือเปล่าเป็นห้องอารมณ์เหมือนห้องนอนนะคะพอเราเข้ามาปุ๊บเราก็มาเจอกล่องตุ๊กตาวางอยู่เต็มห้องเลย แล้วก็มีแอบอยู่ตรงนี้อันนึงนะคะเราก็จัดไปเลยนะฟืบเรียบร้อยเจอกี่ชิ้นแล้วก็ไม่รู้นะคะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเตียงเด็กนะคะแล้วก็มีตุ๊กตาหมีแพนด้าห้องนี้จะเป็นห้องสำหรับเด็กนะคะเป็นห้องสำหรับลูกอ่ะลูกเจ้าของบ้านนะโอเค เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ เจออีกแล้วหนึ่งจัดไปเลยนะคะแล้วเราก็เดินเข้ามาที่ห้องนี้ หวังว่าคงไม่มีตัวอะไรนะ โอเคเจออยู่ใต้เตียงนะคะนี่เลยอยู่ใต้เตียงอยู่ใต้เตียงจัดไปฟืบเรียบร้อยคิดว่าตอนนี้น่าเจอ9อันแล้วปะ ก็ไม่แน่ใจนะว่าเจอกี่อันแล้วน่าจะ9อัน โอเคแล้วเราก็เข้ามาในห้องนี้นะคะห้องนี้เป็นห้องอะไร ห้องน้ำนะคะเป็นห้องน้ำ แล้วเราก็มาเจอกับอีกอันหนึ่งนะอยู่ในอ่างจากุชี่เรียบร้อยจัดไปนะคะ ไปวันที่2เฉย อันนี้เราหากล่องครบแล้วนะหากล่องของเล่นครบแล้ว ด้านล่างมันเขียนว่าวันนี้นะคุณน่ะจะต้องทำการหากล่องตุ๊กตา10กล่องแน่นอนค่ะนี่คือกล่องแรกนะคะเจอแล้วค่ะกล่องแรกโอ้โหต้องหากล่องตุ๊กตาวันที่2ก็ต้องหาเป็นกล่องตุ๊กตานะคะ นี่ไงจัดไปนะคะใจก็ไม่ได้อยากเปิดไฟฉายนะเพราะว่าเวลาที่จะกดเอากล่องอ่ะอุ๊ยทำไมตุ๊กตาหน้าแบบนี้ดูหน้าตามันนะคะมันเป็นตุ๊กตาที่หน้าตาน่ากลัวมากเลยนะคะเนี่ยเข้ามาดูในห้องนี้นะคะ เป็นห้องอุ๊ยประตูฟาดหน้า <laughs> ประตูฟาดหน้าละหนึ่งสังเกตไหมว่าวันแรกอ่ะมันจะมีกล่องตุ๊กตาเต็มเลยนะวางอยู่บนโต๊ะนะกลายเป็นว่ามีกล่องตุ๊กตาอันใหญ่แทนนะคะจัดไปโอ้น่ากลัวทีเดียวเดินลงไปด้านล่างกันนะคะ เดินลงมาก็จะเจออีกกล่องหนึ่งก็จัดไปเลยสิพวกเนี่ยและเราก็ออกไปตรงห้องรับแขกกันนะคะ โอเค ออกมาก็เจออีกกล่องนึงก็จัดไปเลยจะบอกว่าลืมนับอีกแล้วนะว่าเราหาได้กี่กล่องมีอยู่บนตู้กล่องนึง เดี๋ยวเราต้องทำการ กระโดดขึ้นไปนะคะนี่จัดไปเลยนะคะเจอในห้องน้ำเจอในห้องน้ำนะคะนี่ในห้องน้ำจัดไปเลยนะคะ โอเค คิดว่าน่าจะหาครบแล้วนะคะ เข้าสู่วันที่3อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ในบ้านนี้อยู่ในบ้านตุ๊กตา3วันแล้วนะคะวันที่3เขาบอกว่าให้หาหัวใจนะคะหาหัวอุ้ย เนี่ยเหรอ น่ากลัวทีเดียวนะคะหัวใจนะคะเจอแล้วหนึ่งนะคะอ่ะหยิบไปเลยนะคะเจอแล้วหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าไอ้กล่องตุ๊กตานี่มันเยอะขึ้นปะเนี่ยมันเทิร์นกันเยอะขึ้นนะคะเดี๋ยวไปดูในห้องน้ำก่อนละกันนะคะห้องน้ำคิดว่าห้องน้ำน่าจะมีนะมันมีทุกห้องอยู่แล้วแหละ ตรงอ่างมีไหม อ่ะหัวใจโอ้โหอยู่ตรงส้วมเลยนะคะอันนี้ตรงส้วมเลยจัดไปแล้วเราก็มาดูห้องนี้นะคะโอ้โหรู้สึกว่ากล่องตุ๊กตานี่เยอะเกินไปหรือเปล่าอุ๊ย นี่ อยู่ตรงนี้เลย นะคะอยู่ตรงตุ๊กตาหมีแพนด้าหัวใจจัดไปเลยนะโอ้โหนี่ถ้าไม่ส่องไฟนี่คือมองแทบไม่เห็นแล้วเราก็เดินลงมาด้านล่างแล้วนะคะเดินลงมาด้านล่างแล้วเปิดประตูไปนะคะ ออกมาตรงห้องครัวแน่นอนค่ะเจออยู่ตรงตู้นี้นะคะอันนึงนะคะเอาไปฉายเอาก่อนหยิบ หยิบได้แล้วนะคะแล้วก็มีอยู่ใต้โต๊ะมีอยู่ใต้โต๊ะตรงนี้อันนึงนะคะอุ้ยนั่งได้ด้วยอ่ะหยิบยากโอเคได้แล้วนะคะทำไมมันมืดลงทุกทีโอ้โหกล่องตุ๊กตาทำไมมันเทินกันขนาดนี้เฮ้ยนี่ไงนี่ไงอยู่ใต้นี้ก็จัดไปจัดไปอยู่ตรงใต้กล่องตุ๊กตานะคะแล้วก็กระโดดขึ้นไปตรงนี้ มันอยู่ตรงหลังทีวีเรียบร้อยทุกคนอีกอันหนึ่งนะคะอยู่ตรงนี้เลยอยู่ชั้น2กล่องตุ๊กตามันบังอยู่พี่นิวไม่เห็นจัดไปนะคะอ๋อทุกคนเจอแล้วอยู่ตรงอ่างล้างมืออ่างล้างมือในครัวนะคะเอาจัดไปนะคะครบแล้วมั้ง ครบแล้วนะคะแล้วเราก็เข้าสู่ วันที่4นะคะเข้าสู่วันที่4วันที่4มันให้เราทำอะไรมันบอกว่าวันที่4เนี่ยอารมณ์เหมือนว่าเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะ มันบอกว่าให้เราหาทางออกนะคะ หาทางออกจากที่นี่นะคะจะไปตรงไหนก็ได้อุ้ย อุ้ย เฮ้ยได้ยินเสียงไหม อุ้ย อุ้ย ทางออกอะ อุ้ย เอาตันเด้อ เดี๋ยว มันเหมือนเป็นเขาวงกตเลยทุกคน นี่หรอ เฮ้ยเจออยู่เจออยู่ มีตัวอะไรปะเนี่ย ว้าย เดี๋ยว อุ้ย เห็นเด้อเมื่อกี้น่ะ เห็นไหมแวบแวบแวบทุกคนเมื่อกี้แวบอ้า อ้า อ้า โอ้ยังหลอนนะ บ้าบออ่ะ jump scare มากเลยทุกคนเมื่อกี้ นี่แหละเราเดินมาทางนี้แหละ จะหลบมันยังไงอะ นั่นแหละจะหลบมันยังไงอะ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยมันหนีได้แค่นี้เหรอ อุ้ย ทางออกอะว้าย อุ้ย ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทางออกเปล่า เจอเปล่า ใช่ ใช่ไหม ออกไงคือเราต้องมาทำการ เนี่ยโยกคันโยกเนี้ยนะ ต้องโยกขึ้นนะเพื่อเป็นการเปิดประตูป่ะ ใช่ไหมแสดงว่าเมื่อกี้แหละคือทางออกนะคะมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ววิ่งดิวิ่งดิวิ่งวิ่งเฮ้ยเปิดยังประตูอะประตูเปิดแล้วนะคะใช่เลยเราโยกคันโยกถูกแล้วใช่ไหมนี่ไงประตูทางออก ออกไงเล่า ออกดิ ออกเฮ้ยอุ้ยตาดีมากเลยอะตุ๊กตานี่ก็ตาดีเหลือเกินโอ้โห เอามาทางนี้ มีไหมเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือประตูทางออกนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถแบบ ออกไปได้ทุกคน นะก็เลยไม่รู้ว่ามันมี มีกี้ประตู วาย โอ้ jump scare เหลือเกิน ด้านนี้มีไหม อ้าวโอเค เป็นอันรู้เรื่องนะคะ ก็ถ้าเกิดเราหาทางออกได้อะมันก็จะเข้าไปสู่ chapter ที่2แต่ว่าตอนนี้ chapter ที่2ผู้สร้างยังไม่สร้างนะคะ เราเจอประตูแล้วนะ แต่ก็ออกไม่ได้ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ จบคลิปด้วยความ jump scare แล้วก็ น่ากลัวนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ รู้สึกว่าเจอประตูแล้วก็ยังออกไม่ได้ มันก็ยังไงยังไงอยู่เด้ออะไปแล้วทุกคนนะบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วโอ้ยไอผีตุ๊กตาบ้า มีไหมทางนี้ มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นโอ้ แสดงว่าตรงนี้คือทางออกแหละเออตรงนี้แหละคือทางออกแต่มันออกบ่ได้